สวัสดีค่ะ มาพบกับ channel กิจการอีกแล้วนะคะ
เลิกคิดเลยนะ เข้าใจใช่ไหม
มาพบกับปายวันนี้เราจะมาปล่อย squishy
ไม่ดีนะหัวหน้าอย่าทำเลย ฟังที่ฉันพูดนะ
นี
รู้ใช่ไหมว่าฉันไม่ฟังใคร
่คือแบบ
ไม่เอานะ
ปล่อยเยอะอยู่นะคะค่อนข้างจะเยอะนะคะ
ฉันไม่ชอบเวลาที่คุณมาสั่งให้ทำอะไรจริงๆ
เดี๋ยวเราไปดู
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ราคา 5 บาทกันก่อนเลยค่ะ
นี่กับฉัน
ราคา 5 บาทนะคะ จะมี 3 ชิ้นนะคะ ก็จะเป็น bun นะคะเป็น bun ตัวนี้
คบกัน งั้นเหรอ
ตำหนิก็ประมาณนี้
ฉันกับเธอคบกันเนี่ยนะ
ไม่มีพวงกุญแจ
ไม่ชอบเหรอ
ซาลาเปาสีเปิด
เออไม่ใช่แบบนั้น
ตำหนินิดเดียวนะคะ ไม่มีพวงกุญแจ แล้วก็จะเป็นปังแผ่นนะคะตรงพวงกุญแจหลุดแล้วก็นิ่มสโล
แต่ว่าฉัน ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่ชอบก็บอกฉันมาสิ
เราไปดูราคา 10 บาทกันเลยค่ะ ราคา 10 บาทนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะซาลาเปา นี่คือสีเปิดอย่างเดียวพวงกุญแจมีครบนะคะ
น่าคิดเลยนะ เธอกับหัวหน้าจอน
นี่แล้วก็จะเป็นสีเปิดตรงนี้เป็นสีเมจิกนะคะ
เลิกคบกันเลยนะ
ยิ่งห้ามยิ่งยุ
ถ้าอันนี้ 10 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นหัวตัวนี้คือแตกนิดเดียวเอง ตำหนิก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แตกแกะดูนะคะ แล้วก็จะเป็นปังปอนปังปอนก็คือแตกตรงนี้ โอเค ไปดูราคา 15 กันเลยค่ะ ราคา 15 นะคะ ก็จะมี 3 ชิ้นเลย คือแบบดีๆ ทั้งนั้นนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะตัวนี้ ตำหนินิดเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นฮาเก๋าตำหนิก็แตกๆนิดเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นมินิแซนด์วิชนะคะ 15 บาท โอเคค่ะ
คะ
เดี๋ยวเราไปดูราคา 20 บาทกันเลยนะคะ
อย่าพูดชื่อแอนต่อหน้าฉันอีก
ราคา 20 บาทนะคะ ก็จะเป็น 2 ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นมินิ มันไม่ใช่มินิ เป็น Royal Soft นะคะตำหนิแค่ตรงนี้นะคะ คือแบบ ตำหนิแค่นี้นะคะ ไม่กลิ่นหอมขนมปังนะคะ 20 บาทจ้า แล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่ของแท้นะคะ คือแบบ ไม่ค่อย slow นะคะ 20 บาทตำหนิก็เดี๋ยวให้ดู นี่ แต่นิดเดียวนะคะ คือแบบ 20 บาท ก็คุ้มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้ บีบก็จะเจ็บหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเกล็ดโอเค โอเคค่ะ ใครสนใจนะคะ ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะคะ ขอย้ำว่าขายเฉพาะที่โรงเรียนนะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ